กับผมร้อยตำรวจเอกเดชาวิบูลย์กิจตำแหน่งรองสารวัตรปกครองป้องกันทำหน้าที่หัวหน้าจุดตรวจบูรณาการทหารตำรวจป่าไม้และอส ได้นำกำลังมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมบัดนี้พร้อมแล้วฮึบ
สำคัญในการที่ท่านได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้ค่ะ
ก็ ยินดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่แม่ฮ่องสอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ อยู่ห่างไกลนะครับการคมนาคมการเดินทางมาเนี่ยก็มาได้ไม่ง่ายหลาย ครับแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นความเข้มแข็งของหน่วยงานต่างๆในการบูรณาการในการทำงาน ผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์จากนโยบาย แล้วก็สะท้อน ครับต้องขอบคุณพี่น้องแม่ฮ่องสอนนะครับมาทุกครั้งเนี่ยก็กรุณาผมมากในการต้อนรับอย่าง ครับต้อนรับอย่างน่ารักมากนะครับแล้วก็จะหาโอกาส
จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเป็นศูนย์พัฒนาสังคมแห่งที่3กระทรวงการพัฒนาสังคม ก็กำลังดูไอ้ศูนย์ก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์พัฒนาสังคมแห่งที่4
ปีนี้เย็น
ขออนุญาต
เป็นเอาที่นี่
อะไรนะอะไรนะ
เป็นตู่เซียว ตู่เซียวที่สาร สะพายเลยครับท่าน
สีดีจังเลยสีสวยค่ะ
สะพายเลยครับ
สีเปลือกไม้สีเปลือกไม้
เป็นสีย้อมธรรมชาตินะครับ
ไปขึ้นที่เทส
หนึ่ง สอง